สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับ วันนี้เราจะผสมเกสรนะครับ ต้นนี้คือต้นลูกผสมทับทิมนะครับ เดี๋ยวเราจะผสมกับ ไม้ ไม้เขียวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเกสรจากต้นนี้นะครับ โดยใช้พู่กันนะครับ ครับเราได้เกสรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต้น ฝักเลยนะครับ ฝักต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะเป็นไม้เขียวนะครับ เราจะลอง เอา ทับทิมนะครับ ผสมไม้เขียวนะครับ ก่อนอื่นก็ซับก่อนนะครับ สังเกตเขาจะมีหยดน้ำนะครับ หยดน้ำรอบๆตรงโคนนะครับ เดี๋ยวเราก็ซับเลยนะครับ เมื่อแห้งแล้วนะครับ ก็เอาเกสรที่เรา ได้มานะครับ แตะเลยครับ เราจะฝุ่น ครับละอองเกสรอาจจะกระจายหน่อยนะครับ มี ละอองเกสรอยู่นะครับ เราเคาะไปนะครับ ให้ดีก็เพิ่มด้วยมืออีกนิดนึงครับ ครับก็น่าจะได้ครับ เห็นสีเหลืองๆไหมครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการผสมเกสรต้นนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ก็ ท่านที่ติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ